สวัสดีค่ะ เช้านี้สมสมก็พาพี่น้องมาดูบรรยากาศในสวนนะคะ กล้วยเราก็แก่เกือบจะได้ที่แล้วนะคะ พี่น้องนะคะ วันนี้ชมสวนนะคะ เพลินๆไปนะคะ อ้อยหวานนะคะ พี่น้องเป็นอ้อยหวานที่ใช้ทานสดๆ หรือว่าจะคั้นน้ำก็ได้นะคะ เราก็ปลูกไว้สวยๆค่ะนะคะ เวลาที่มีคนเขาจะทำพิธีต่างๆ อย่างเช่นกฐินหรือผ้าป่าหรืออะไร เขาก็จะมาขออ้อยพวกนี้ไปทำนะคะ ไปเข้าในพิธี ก็ยินดีค่ะ เพราะว่าเราปลูกไว้เองไม่ได้ซื้อได้หาอะไรนะคะ แล้วก็ได้บุญด้วยนะคะ พี่น้องนะคะ โดยเฉพาะวาระสำคัญคือ วาระแห่งการยกขันหมากนะคะ เราก็จะมีทั้งกล้วยและอ้อย เข้าไปในพิธีนั้นให้เขาด้วยนะคะ พี่น้อง นี่เป็นบริเวณในสวนทั้งหมดนะคะ ก็มาตัดหญ้ากันละค่ะวันนี้ เพราะว่ามันเริ่มจะอากาศเริ่มแห้งแล้วนะคะ เราก็เริ่มตัดหญ้าแล้ว เพื่อไม่ให้มันแห้งไปกว่านี้ ถ้าหากว่าหญ้าพวกนี้มันแห้งเกินไป มันก็จะตัดลำบากนะคะ พี่น้องนะคะ ตัดในขณะที่มันยังสดๆอยู่ มันก็จะง่ายกว่านะคะ ตรงนี้เราลงต้นไม้ไว้หมดแล้วนะคะ เพียงแต่มันยังเล็กอยู่ ก็จะมีพยุง ทุเรียน ลิ้นจี่ หลายชนิดมากเลยค่ะ สมก็จำไม่ค่อยได้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งมันอยู่ในนี้แหละค่ะ เวลาที่มันต้นไม้เริ่มโตได้ที่เราก็จะตัดพวกต้นกล้วยนี้ออกให้หมดเลยนะคะ เพื่อที่จะให้แสงเข้าไปถึงต้นไม้นะคะ ตอนนี้ก็ปลูกกล้วยไว้เพื่อเป็นพี่เลี้ยงก่อนนะคะ พี่น้องคะนะคะ เนี่ยค่ะหญ้าที่เราจะต้อง ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับสมสมพาเที่ยวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ